ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้มาเล่นเกมกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้กลับมาเล่นเกมกันต่อกับ AFK Journey นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องตัวละครกันต่อเลยนะครับ แต่เป็นตัวละครที่กำลังจะไปแล้วนะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูหลังจากใช้งานมาเป็นระยะเวลาหลายอาทิตย์แล้วกันเนาะว่า ความคิดเห็นเป็นอย่างไรแล้วกันเนาะจะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดียังไง จะบอกว่าใช้แล้วเป็นยังไงจากที่ลองใช้มาแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนขอแนะนำ LDPlayer เช่นเคยนะครับ โปรแกรมจำลองเล่นเกมบน พี ซี ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเป็นโปรแกรมจำลองเล่นเกม คือจะโหลดเกมเกมมือถืออะไรๆก็ตามเนี่ย สามารถโหลดเล่นผ่าน LDPlayer ได้รวมไปถึง AFK Journey ด้วย โหลดมาเล่นใน LDPlayer ได้แล้วก็สามารถเปิดหลายจออะไรอย่างนี้ได้เนาะมันเปิด multi instance ได้นะครับ ใครสนใจกดลิงก์ได้เลยนะครับที่ใต้คลิป ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาเรามาดูกันเรื่องตัวละครที่ จะไปแล้วและหลายๆคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดดีไหม นั่นก็คือน้องเลนย่า นะครับ น้องเล่นยานั่นเองนะ ว่าเราจะเปิดน้องดีหรือไม่จะไปในหนึ่ง หนึ่งวัน สิบ ชั่วโมงก็คือน่าจะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะไปแล้ว เดี๋ยวทุกคนลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปตัดสินใจกันเองจะไม่บอกว่าเปิดหรือไม่เปิด จะบอกข้อดีและข้อเสียให้แล้วกันเนาะแล้วก็ลองอ่าพิจารณากันดูกับแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ผมลองใช้มากับตัวแล้วกัน ที่ใช้ติด top มาด้วย คือจะบอกว่า พี วี พี ก็ Top Five และ Supreme Arena นะครับ Supreme Arena ที่ผ่านมา week ที่แล้วเนี่ยผมก็ติดที่สองนะครับ ได้ชุดสุดเท่มานะ ชุดอย่างเท่เลยชุด Supreme Arena Supreme Arena คือ Arena สามทีมที่เขาแข่งกันเป็นเขต เรื่องเขตเนี่ยเรามาคุยกันทีนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าเยอะเหมือนกัน เรื่องเขตการแข่ง Hunger Game นะครับ Supreme Arena เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าพวกคอนเทนต์ Arena เนี่ย กับพวกพารากอนเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ End Game เลย ดังนั้นคนที่ไม่ได้เติมเยอะ เติมกลาง เติมน้อย หรือค่อยๆเล่นเนี่ย ไม่ต้องซีเรียส ถ้าเกิดว่าไม่ไหว ค่อยๆดันได้ เพราะว่าพวกคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ย มันเป็นคอนเทนต์ End Game จริงๆ ไม่เหมือนคอนเทนต์ตีบอสที่ตีบอสเนี่ย ถ้าเกิดเรามีตัวถูกแล้วก็ได้ละ แต่ พี วี พี เนี่ย ต้องตัวถูกและก็ต้องดันถึง ระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ต้องตัวเยอะอีกต่างหากถ้าจะเอา Supreme Arena สามทีม นะครับ ดังนั้นถ้าไม่ได้เติมเยอะหรือเติมน้อยก็ดูเป็นแนวทางเอาไว้ก่อนได้ แต่ว่าไม่ต้องรีบหรือฝืนไม่ต้องขโมยตามพ่อแม่นะครับ ค่อยๆเล่นได้เนาะ แต่ลองดันดู คือจะบอกว่าถ้าตัวละครเราปั้นมาถูกทางแล้วเนี่ย เรามีโอกาสที่จะสู้ทีมที่เก่งๆได้ หรือถ้าลุกจากการแพ้ชนะทางการวางตำแหน่งถูกอะไรถูกอย่างเงี้ย อย่างที่เคยทำคลิปไปเรื่องของการสู้อันดับหนึ่งที่เขามีพลากรห้าตัวหก ห้าตัวเลย แล้วทีมเราไม่มีพลากรเนี่ยสู้ได้ไหม คือต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะสู้ได้อยู่ แล้วแต่การวางตำแหน่งของศัตรูเอง แล้วก็การวางตำแหน่งของตัวเราเอง แล้วก็ตัวละครเราเองอีกต่างหากว่า มันจะไหวหรือเปล่านะครับ เป็นเคส by เคสไป ดังนั้นก็คือ ไม่ได้บอกว่าคนที่เติมเยอะพลากรทั้งทีมแล้วเราจะสู้ไม่ไหว แต่ก็คือต้องลองดูเนาะ มาทีนี้เนี่ยเลนย่านะครับ เลนย่าเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่า พี วี พี เด่น แต่ว่าหลังจากซีซั่นใหม่มานะครับ คือบอกเลยนะครับ หลังจากซีซั่นใหม่มาเลนย่านะครับ สามารถตีบอสได้หลายตัวเลย โดยเฉพาะบอสที่ต้องการขัด skill หรือบอสที่สามารถอ่าโดดเข้าไป พี วี พี ดวลหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ตาย คือบอสที่เป็นพวก skill หมู่หรือบอสที่ต้องการขัด skill เนี่ยสามารถใช้เลนย่าได้ ซึ่งที่ผมเล่นมานะครับ ติด top ตีบอสเนี่ย ก็คือใช้เลนย่าอยู่สองบอส เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เนาะณ patch ตอนนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน คือความน่ากดของเลนย่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าน้องดียังไง คือเลนย่าเนี่ยอีกหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันสิบชั่วโมงน้องจะไปแล้ว ดังนั้นก็คือมีเวลาพรุ่งนี้หลังจากดูคลิปนี้จบก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูได้กับแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งด้วยก็ดีนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลจากช่อง The Madenz นะครับ ที่ลองมาให้แล้วก็ใช้มาละกันว่ามีความคิดเห็นอย่างไร คือเลนย่านะครับ ข้อดีก่อนเลยนะ ข้อดีของเลนย่านะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่อง พี วี พี แน่นอน พี วี พี สามทีมนะครับ ต้องใช้เลนย่าแน่นอน ส่วน พี วี พี ที่เป็นธรรมดาเนี่ยเลนย่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เอ้ย top สามรอบแปลว่ามีคนมาตี ไอ้เชี่ยเนี่ยที่สองแม่งชอบตีผมเนี่ย ไอ้นี่มันคือที่หนึ่งไหมครับ ที่ไม่ใช่ที่สอง ไอ้หมีเกาหลีนี่แม่งเก่งมากเลย <laughs> อย่างโหดเลยแม่งที่หนึ่งนะครับ มันมามืดมาจากไหนไม่รู้ คือทีมตีเนี่ย เลนย่าเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะใช้กับทีมตี นะ พี วี พี เด่นมากในทีมตี ส่วนทีมป้องกันก็ใช้ได้ คือผมจะบอกว่าผมใช้ทีมป้องกันที่เป็นเลนย่าอยู่แล้วก็ชนะนะเมื่อก่อน เดี๋ยวขอดูก่อน สมัยก่อนนู้นเลย เดี๋ยวหาก่อน มีปะวะ เลนย่า เลนย่า ใช่ เลนย่าเนี่ยก็ยังป้องกันได้อยู่ในบางสถานการณ์อ่านี่ เห็นไหม ผมเพิ่งเปลี่ยนทีมไป คนนี้แม่งมาตีผมอีกแล้ว แพ้เลย แต่ถ้าใช้เลนย่าชนะได้ เดี๋ยวจะให้ดูกัน มา นี่นะครับ ทีมที่ผมใช้เลนย่าเป็นสายป้องกันก็สามารถใช้ได้อยู่ ในเลนย่าผมจะโดดเข้าไปละ คือถ้าเลนย่า swap ได้ หรือว่าถูก swap เนี่ย เลนย่าจะได้เปรียบ การที่จะเอาเพื่อนจะเอาเพื่อเพื่อนจะเอาเลนย่ามาใช้ใน พี วี พี เนี่ย ผมจะนำให้ใช้คู่กับไลเนีย นะครับ ถ้าเลนย่าสามารถ swap ได้ เก็บตัวข้างหลังได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี จะทำให้ทีมได้เปรียบ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเลนย่าผมจะถูก swap มาข้างหลังเนี่ย เก็บตัวข้างหลังมันไปได้ละทำให้ทีมผมได้เปรียบแล้วก็ชนะไปอย่างที่เห็น ดังนั้นถ้าจะเล่นทีมป้องกันก็คือต้องวางเลนย่ากับไลเนียให้ถูกตำแหน่งนิดนึง นะครับ โดยการวางอ่าเขาเรียกว่าอะไร ให้ไลเนีย swap ไปได้ อ่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องข้อดีของเลนย่าในการใช้ พี วี พี ก่อนเนาะ ทีมป้องกันใช้ได้แต่ว่าไม่ได้เด่นมาก ส่วนทีมโจมตีเนี่ยคือจะบอกว่าทีมโจมตีเนี่ยสมัยก่อนผมใช้บ่อยมาก หาก็นะยังอยู่ไหมแต่หลังๆหลังจากผมหลังจากผมได้นาร่ามาเนี่ย ทีมโจมตีผมจะใช้นาร่ามากกว่า เพราะว่าถ้าทีมโจมตีคุณจะใช้เลนย่าเนี่ยคุณต้องใช้คู่กับไลเนีย เพราะฉะนั้นมันจะกิน สองตำแหน่ง สองสล็อตก็คือต้องวางไลเนียกับวางไลเนียกับนาร่าไอ้วางไลเนียวางไรเนียกับเลนย่า ต้องเล่นคู่กันนะทีมโจมตีจะได้เปรียบมาก หาทาง swap เลนย่าไปข้างหลังให้ได้นะครับเลนย่าจะเก็บตัวหลังได้เร็วแล้วก็โอกาสชนะสูงนั่นเอง แต่ถ้าใช้เลนย่าเราไม่ได้ไม่ได้เล็งให้มันไปเก็บข้างหลังได้ไหมจริงๆมันก็ได้แต่โอกาสที่เราจะได้เปรียบนะจะน้อยมาก ดังนั้นถ้าใครจะเอาเลนย่ามาใช้เนี่ยผมจะนำเลยว่าให้ลองหาทีมที่สามารถเอาเลนย่า swap ไปข้างหลังหรือว่าไปเก็บตัวหลังได้เร็ว จะทำให้ทีมได้เปรียบเลนย่าจะเก่งตรงนี้นะครับ คือถ้าเอาเลนย่ามายืนสนามเลยอ่ะ อาจจะ ยากนิดนึง เพราะว่ากว่าเลนย่าจะเดินไปเตะได้บางทีก็จะตายก่อน นะครับ อ่ะดังนั้นประมาณนี้นี่เห็นไหมทีมเลนย่าป้องกันผมเนี่ยชนะสองตาติดเลยเนี่ยสองตาเนี่ยผมใช้ทีมเลนย่าป้องกัน ซึ่งที่ชนะเพราะอะไรอยากให้ดูอีกรอบนึงเมื่อกี้ดูไปแล้วหนึ่งรอบดูนี่อีกรอบนึงดิ ที่ชนะเพราะว่า เลนย่าผมโดน swap <laughs> ไลเนียมัน swap เลนย่าผมมาไงเห็นไหมเลนย่าผมเลยมาเตะก้านคอไลเนียร่วงไปเลยไลเนียยังไม่ทันได้ใช้ ulti ดังนั้นทีมผมได้เปรียบละ เนี่ยเห็นไหมไลเนียเขาตายไปแล้วไงทีมผมได้เปรียบทันทีเลย เออเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีใช้เลนย่าคือเลนย่าดีมากใน พี วี พี แล้วก็ พี วี พี สามทีมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมใช้เลนย่าเสมอ และใน top ที่เป็น top ห้า top ห้าเนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับ ใช้เลนย่ากันหมด ดังนั้นเลยนะเลนย่า พี วี พี เด่น ส่วนการผ่านด่านเลนย่าใช้ได้ไหมต้องบอกว่าใช้ได้ในบางด่าน แต่ว่ามันไม่ได้ เด่นเลยอะคือไม่จำเป็นแล้วกัน คือไม่ไม่ต้องเอาเลนย่ามาเล่นด่านแล้วกัน แต่ถ้าจะพยายามฝืนหาทางใช้ก็ได้อยู่ แต่ต้องบอกว่ายากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเลนย่าเด่นเด่น พี วี พี ข้อที่สองคือเลนย่าเด่นตีบอสในซีซั่นสองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสตัวไหนเนาะ บอสที่เลนย่าเด่นเลยใน พี วี พี ซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นบอสตัว ใหม่ นะครับสองตัวเลย คือบอสตัว หมาป่าและบอสตัวออซ่ามันชื่ออะไรวะขอหาก่อนเนี่ย ไม่ใช่ ไม่บอสหมาป่าก่อน บอสหมาป่านะครับ ใช้เลนย่าจะทำให้สกอร์ติด top สูงมาก คือผมติด top ห้าได้ แต่ว่าต้องบอกว่าการที่ไม่ใช้เลนย่าเนี่ยใช้ ใช้นี่ได้ ชื่ออะไรวะ ชื่อเมย์ คือเลนย่าไม่ได้เป็น must have หรือว่าโกงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไม่มีเลนย่าเนี่ย หรือเลนย่ายังไม่ถึงเนี่ย สามารถใช้เมย์ได้อยู่ เมย์กับโอดี้ยังมาแทนที่เลนย่าได้อยู่ สกอร์มันก็ต่างกันแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันหลักเป็นพันล้าน คือจะบอกว่ามันมีตอนบอสอาทิตย์ที่แล้วไอ้บอสคริสตันอะบอสด้วงคริสตันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอัลซ่าแม่ง bug ผมก็ว่าแล้ว คือจริงผมทำคลิปมาแล้วครับว่าต้องกดอัลซ่าทุกคนถ้าไม่มีอัลซ่าเนี่ยแพ้ทันทีไม่ไม่ไม่สามารถติด top สิบ ได้ เพราะว่ามีอัลซ่าปุ๊บสกอร์ห่างพันล้านครับ ทำคลิปไปแล้ว แต่ชิบหายเลย ไม่ทันได้ลง เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันมี patch อัปเดตมา นี่ patch อัปเดตวันที่ยี่สิบสี่ เมื่อวาน อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ว่าอัลซ่าเนี่ย มันเป็น bug ที่ทำ damage คริสตัล beetle beetle ได้เยอะ โหยังไม่ทันลงคลิปเลย ผมก็เลยลบคลิปทิ้งเลยครับ เพราะว่าลงไปนี่คือไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่มีอัลซ่านะ ติด top สิบ ไม่ได้ หรือหลุด top สิบ แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมใช้เมย์อะใช้เมย์กับใช้โอดี้ปกติเลยนะครับ สกอร์ห่างกับคนที่มีอัลซ่าเกือบพันล้านได้อะทำให้ไม่ติด top แล้วผมก็ทำคลิปขึ้นมาว่าอ้าวมากดอัลซ่ากัน ซึ่งตอนนี้อัลซ่าผมตันแล้ว <laughs> เพราะว่ากดไปแล้ว กดไปแล้วเพื่อนๆอดดูเลย นี่ <laughs> อัลซ่าผมตันแล้วแท้ๆ ไม่เป็นไรเก็บไว้เผื่อใช้แล้วกัน อาจจะใช้ได้ แต่คืออัลซ่ากับบอสคริสตันเนี่ย damage จะไม่ได้เวอร์วังละ คงจะไม่ต่างมากกับการใช้เมโอดีละ คือตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมก็คิดไปแล้วว่าแม่ง bug หรือเปล่าวะ มันเป็นตัวที่แบบต้องมี คือถ้ามันมีตัวละครไหนที่ต้องมีเนี่ย จะทำให้เกมเสียสมดุลนะครับ ต้องมีอยู่ตัวเดียวนะ เพราะว่าการตีบอสปกติเนี่ย เราสามารถใช้เมย์ใช้โอดี้ใช้มาริลี่ ใช้โคดี้สลับ swap กันได้สี่ตัวนี้สกอร์มันก็ต่างกันแต่ไม่ได้ต่างกันหลักพันล้านอะแต่ไอบอสคริสตันวันอาทิตย์แล้วเนี่ยแม่งต่างกันหลักพันล้านครับทำให้มันเป็น bug นั่นเอง แต่ชิบหายครับ ผมกดมาแล้ว <laughs> กดมาแล้วใช้ได้เก็บไว้อ่ะทีนี้ทีนี้กลับมาเลนย่าเลนย่า ดังนั้นบอสที่เป็นบอสบอสไอตัวหมาป่านะครับเลนย่าเนี่ยสามารถเป็นตัวที่ดีเป็น top แล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ใช้เลนย่าใช้เมใช้โอดี้แทนได้ไหมได้ครับ สกอร์ก็คือต่างกันแต่ไม่ถึงร้อยล้านพันล้านขนาดนั้น อาจจะเกาะเกาะ top ยี่สิบ ได้อยู่ ถ้าไม่มีเลนย่าแล้วกันเนาะแต่ถ้ามีเลนย่าคุณสามารถเกาะ top สิบ ได้แน่นอน เพราะว่าเลนย่าเป็น damage หลัก และใช้คู่กับครูเกอร์ครูเกอร์นะครับครูเกอร์นี่ก็ pure ๆได้เลยเพราะว่าเอาแค่สาม skill แรกพอครูเกอร์นี่คือถ้าคุณปั้นสุดจะยิ่งดีเพราะครูเกอร์จะตายช้าขึ้น มันจะถึกขึ้น stack อะไรเยอะขึ้นเนาะแต่ถ้าปั้นไม่สุดก็ยังติด top สิบ ได้อย่างผม ผมติด top สาม top ห้ามั้งอาทิตย์แล้วนะครับบอสที่แล้วไอหมาป่าเนี่ยใช้เลนย่า คือเลนย่าการใช้เลนย่าในการตีบอสต้องเข้าใจก่อนเลยว่าเลนย่าเป็น damage กายภาพ ดังนั้นครูเกอร์มันลดเกราะกายภาพ ต้องใช้คู่กันเสมอในการตีบอสนะครับ จะรีด damage ได้เยอะ ส่วนตัวที่เหลืออีกสามตัวคือเป็นตัว support เลยแบบนี้เลยนะครับ ลอกทีมได้เลยนะในทีมหมาป่าอ่านี่นะครับตัวที่ หนึ่ง ที่ใช้เลนย่าเป็น key และเป็น top damage อยู่นะ ตอนนี้เมย์ยังสู้ damage เลนย่าไม่ได้นะครับ แต่เมย์ใช้ได้ไม่ได้หลุดมากก็ top ยี่สิบ ได้อยู่ไม่เหมือนตอนอัลซ่าแล้วกันเนาะตอนอัลซ่า bug ทีนี้ตัวที่ สอง ที่ใช้ได้ก็คือคือออซันไอบอสตัวเนี้ยที่มันปาหอก ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนหมาป่า แต่ไม่ใช่ไม่เชิงหมาป่าเป็นเหมือนหมีแล้วกันเนาะออซันเนี่ยก็ใช้เลนย่าซึ่งใช้เลนย่าคู่กับเมย์ได้ด้วยนะ อันเนี้ยแต่จะบอกว่าอ้าวถ้าผมไม่มีไม่มีไม่มีเลนย่าล่ะครับ ก็ใช้ตัวอื่นแทนได้อย่างเช่นใช้โคโค่มา buff เพิ่มก็ได้ ใช้โคโค่หรือว่าใช้สโมกี้มา buff เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ buff เพิ่มได้ ผมจำไม่ได้แล้วผม test ไหมนี่เห็นไหมคือเลนย่าเนี่ยใช้เล่นคู่กับครูเกอร์ซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ test แล้วว่าครูเกอร์มันยืนได้แป๊บเดียวแล้วตายเนี่ย ลองเอาเมย์มาแทนได้นะ เห็นไหม แล้วผมก็ใช้สโมกี้ก็ยังได้อยู่ เห็นไหมสโมกี้มาก็ สามร้อยเก้า ล้าน แต่ the best combination ที่ผมใช้เลยคือ สาม ดี พี เอส เลยสำหรับออซันก็คือเลนย่าโอดี้แล้วก็เมย์นะครับ ถ้าไม่มีเลนย่าก็อย่าลืมนะ ใช้โอดี้ได้ หรือว่าใช้ใช้อ่าใช้โอดี้ได้ ใช้โคโค่ได้เป็น sup อีกตัวหนึ่ง damage สองตัว ลองดูแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมน่าจะไม่ได้ test เออผมลืม test ให้ขออภัยด้วย เพราะว่าตอนนั้นมันใหม่ๆอยู่อ่ะแต่เป็นว่าเลนย่านะครับ เป็น top meta ใน สอง บอสอยู่ตอนนี้ก็คือออซันและหมาป่า เนี่ย ดู damage เลนย่าก็เยอะกว่าโอดี้โอดี้ผมวุฒสามดาวนะ เยอะกว่าโอดี้อยู่นะครับ แต่เมย์ก็คือ damage ยังสูงสุดอยู่ดีเนาะดังนั้นใช้ได้ สอง ตัวตอนนี้นะ สอง ตัวตอนนี้นะครับ ตอนนี้กับโลนเกส คือโลนเกสเนี่ย damage เลนย่า pure ๆเลย หมาป่าถ้าคุณไม่มีเลนย่าก็อาจจะหลุด top สิบ อาจจะได้ สิบห้า หรืออาจจะดันสิบ ได้อยู่ต้องลองดูดูในในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ว่าแข่งขันกันสูงแค่ไหนถ้าคุณใช้เมย์ก็ลองใช้เมย์กับโอดี้ได้ ตอนนั้นผมไม่ได้ test ด้วยขออภัยลืม ตีไปแค่ สาม ทีเองไม่ว่าง <laughs> คือถ้าติด top สามผมก็พอแล้วผมขี้เกียจตี <laughs> ไม่ค่อยว่างเนาะอ่ะประมาณนี้ส่วนบอสกบเนี่ยบอสกบเท่าที่ผมเห็นก็ยังไม่มีใครใช้เลนย่านะ ไม่น่าไม่น่าไหว เออพอบอสกบมันตีแรง คือการจะใช้เลนย่าเนี่ย ถ้าบอสตัวไหนที่มันตีเดี่ยวแรงๆเลย อย่างเช่นบอสกบเนี่ย ตีเดี่ยวแรงมาก ต้องมีทอร์แลนมายืนรับมายืนชุบชีวิตเนี่ย ใช้เลนย่าไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าแน่นอนเลย เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ulti เลนย่านะครับ โดดไปก้านคอใครเมื่อไหร่จะท้าดวลและทำให้บอสหรือศัตรูเนี่ย ต่อสู้กับเลนย่าตัวตัวดังนั้นเลนย่ารับเต็มนะครับ ถ้าบอสมันตีแรงเลนย่าร่วงทันทีไม่ไหวแพ้เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับคอนเซ็ปต์ในการใช้เลนย่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูได้เลนย่าเด่น PVP แน่นอน คือก่อนนั้น PVP เนี่ยถ้าใครไหวที่ใครกำลังจะไต่ top สิบ และใครมีตัวเยอะอยู่แล้ว และก็ไต่สู่ Peak Arena ไหวเนี่ย อาจจะเปิด อาจจะเปิดเลนย่าก็ได้ เพราะว่าเลนย่าใช้ พี วี top สามแน่นอน สามทีมต้องใช้ผมใช้ตลอด แล้วก็ top ห้าเขาก็ใช้กันหมด อืม เทคนิคในการใช้อย่าลืมนะครับ ใช้คู่ไรเนีย swap ไปข้างหลังแล้วก็เตะก้านคอ เก็บตัวหลังได้ไวข้างหลังยิ่งดีนะครับ ถ้าเพราะเลนย่ามันแรงมาก ใน พี พี แรงมาก แต่ต้องมีโอกาสให้น้องได้ไปจ้วงข้างหลังให้ได้อะอืมถ้าถ้าน้องเดินช้าไปเนี่ยน้องจะตายได้ คือถ้ามีตัว swap พยายามหาทีมให้ย้องให้น้องยืนได้ไหวใน พี พี แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วน พี พี ถ้าไม่มีเลนย่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าทีมเดี่ยวนะ เพราะว่าใช้นาราแทนก็ได้ ถ้าเพื่อนมีนารา ถ้าเพื่อนกดนาราแบบผมเนี่ย นาราเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไรเนียคู่เลนย่าได้เลย คือใช้นาราตัวเดียวเพื่อดึงมาตบได้เลย เก็บตัวหลังได้นะครับ ดูที่การจัดทีมทีหนึ่งอ่ะ ข้อที่สองก็คือเรื่องการตีบอสเนาะ อย่างที่เห็นกันไปสองตัวนะครับ หมาป่ากับออซันใช้เลนย่าได้ดีเลย บอสสองตัวนี้ ส่วนตัวอื่นเท่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ใช้เลนย่าเท่าไหร่นะครับ เลนย่าไม่ได้ top ขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนผ่านด่านก็ไม่ต้องฝืนแล้วกันผ่านด่านใช้ต้นเดิมที่ผมเคยแนะนำไปแล้วกันในคลิป ถ้าใครไม่ดูคลิปเรื่อง wishlist ไปดูกันได้นะครับ เป็นคลิปที่ทำเอาไว้ว่าตัวละครไหนที่เด่นๆ ที่ควรจะปั้นและใช้ติด top ต่างๆเนาะ ตอนนี้ผมก็ด่าน สี่ร้อยเก้าสิบ ละ progress สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ วี พี ยังติด top อยู่ บอยยังติด top อยู่ ยังคงรักษาตำแหน่งได้เรื่อยๆ <laughs> เป็นเกมที่เหนื่อยมากนะครับ เป็นเกมที่เหนื่อยมาก เอาไว้วันนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาแนะนำเทคนิคกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำเรื่องของ Supreme Arena แล้วก็เรื่องเขตอะไรกันต่อนะครับ ปะประมาณนี้ครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ อยู่จนจบฝากกดไลค์ต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็มีอะไรพูดคุยสอบถามที่ใต้คลิปได้เช่นเลยได้เช่นเคยนะครับ จะอ่านทุกคอมเมนต์เช่นเคย ขอบคุณทุกคนมากเลย สวัสดีครับ